อืมนะฮะ พวกเราเองก็ หูเบาไประยะหนึ่งนะ ผมต้องยอมรับเลย เอาเป็นว่าพอเราเราจะมองแบบนี้ว่าเรา มองคนในมุมบวกแล้วกัน ที่เหลือเป็นประสบการณ์ล้วนๆเลยทีนี้ เรามาได้ประสบการณ์ใหม่ เรามามีเพื่อนมามีคนรู้จักเพราะคดีนี้ ตรงกลางระหว่างสองข้าง ตรงกลางระหว่างสองมันมันเปรียบยากนะผมก็พยายาม นั่งฟังท่านทนายเขาพูดอยู่ว่า ก็พยายามจะเข้าใจ คือทนายเขาจะตัด เขาจะให้ให้ความเป็นเพื่อนสูงกว่า อย่าเพิ่งเอาคำว่า ลุงพลมาอยู่ในตรงนี้ ดังนั้นท่านทนายก็จะขอรักษาความเป็นเพื่อนไว้ แต่พอเอาลุงพลไม่เกี่ยวเนี่ยท่านทนายก็เตือนเลยว่า ลุงพลถูกด่าถูกว่า อย่างเงี้ย แล้วคุณจะไป ยกยอปอปั้นคนด่าคนว่าลุงพลได้ยังไงเนี่ย พอมุมนี้ท่านทนายก็พูดแบบนี้ แต่พอมุมเป็นเพื่อนท่านทนายก็รักษาความเป็นเพื่อนไว้ นะแบบนี้ฮะ หวังว่าคงไม่มีใครไปเกลียดท่านทนายนะครับ ผมว่าคนมีศีลเนี่ย จะฟังรู้เรื่อง ฟังแกรู้เรื่อง ไม่ไปโกรธแกไม่มีว่าแกนะครับ แต่เจ็ดประจันบานอย่างที่ว่าเนี่ย มีผมอยู่ด้วยไหมเนี่ยเจ็ดประจันบานเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเจ็ดประจันบานคืออะไรผมลืมแล้ว นะครับ มันเป็นแนวทางครับจริงๆมันเป็นแนวทางการต่อสู้ครับ ถ้าเป็นมุมของผมเนี่ย แนวทางการต่อสู้มาเนี่ย ตอนนั้นคุณยืนอยู่ยังไงอะ ตอนนั้นก็คุณต่อสู้ไหมผมไม่รู้ แต่มากึ่งกลางคุณมาบอกว่า จะอยู่ตรงกลางเนี่ยอยู่ตรงกลางแล้วแสดงว่า ฝ่ายฟาดฝ่ายต่อสู้คือคนชั่วเลยไหมครับ ถ้าคุณจะเลือกตรงกลางแสดงว่า ทางนี้ชั่ว ทางนี้ดี หรือทางนี้ดีทางนี้ชั่ว ถ้าตรงกลางคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเกลียดทั้งสองฝ่ายอ่ะ ถูกต้องไหมครับ ถ้าเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ ถ้าเขาต่อสู้กันมายาวนานทั้งสองฝั่งเนี่ย ตาต่อตาฟันต่อฟันทุกอย่างครับมันเรียกว่าเป็นสงคราม แล้ววันหนึ่งคุณบอกว่าเออผมเบื่อแล้วผมจะอยู่ตรงกลาง เบื่อตรงกลางคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปด่าฝ่ายนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปด่าฝ่ายนี้ถูกต้องไหมครับ เพราะคุณอยู่ตรงกลาง ถ้าคุณจะเกลียด คุณเกลียดแบบตรงกลางได้นะคุณเกลียดฝั่งนี้คุณก็เกลียดฝั่งนี้ได้โอเคคุณอยู่ตรงกลางอีกแล้ว แต่ เอฟ ซี ลุงพลเขาเห็นว่าคุณเนี่ย ไม่ไปรักฝั่งนู้นแต่มาเกลียดฝั่งนี้ถูกต้องไหม ถ้าแบบนี้มันกลางตรงไหนครับ เนี่ย เอฟ ซี ลุงพลและยูทูบเบอร์ลุงพลเขาเห็นว่าเฮ้ยไหนบอกตรงกลางตรงกลางคุณไม่มีสิทธิ์คุณไม่มีสิทธิ์จะเกลียดฝั่งนี้คุณไม่มีสิทธิ์จะเกลียดฝั่งนี้ เพราะคุณอยู่ตรงกลาง คุณต้องอุเบกขา รักแบบไม่มีเหตุผลคุณรักฝั่งนี้แบบไม่มีเหตุผลคุณก็ต้องรักฝั่งนี้แบบไม่มีเหตุผล ถ้าคุณจะอยู่ตรงกลางอีกถ้าคุณเกลียดฝั่งนี้คุณก็ต้องเกลียดฝั่งนี้แล้วคุณจะอยู่ยังไงครับ แล้วคุณจะอยู่คอนเทนต์ยังไง ถ้าคุณอยู่ตรงกลางคุณต้อง ทำให้สองฝั่งนี้มารักกันสิครับ ถูกต้องไหม ถ้าคุณจะยงอีกแบบอยู่ตรงกลางคือคุณต้อง พูดคอนเทนต์ทุกอย่างให้สองฝั่งนี้มารักกันครับ เอออันนี้เป็นไปได้ แต่คุณต้องจิตวิทยาสูงมากนะ แต่ถูกจับได้ว่า เอฟ ซี ลุงพลจับได้ว่าคุณมาเกลียดฝั่งนี้แต่คุณไปรักฝั่งนี้ไงครับ เอฟ ซี เขาถึงถอนตัว ใช่ไม่ใช่ มันเป็นความผิดของใครอ่ะทีเนี้ย ส่วนอีกคนหนึ่งครับ หลอกว่ามารักฝั่งนี้อีกคนหนึ่งครับ ข้ามมาหลอกว่ามารักฝั่งนี้ครับ ข้ามมาว่าจะมาช่วยฝั่งนี้ครับ โอ้โห เอฟ ซี ลุงพลก็ไม่ผิดครับ ที่จะแบ่งใจให้ครับ เออ พี่ดอนพูดเรื่องนี้ด้วยนะเรื่องจะมาช่วยจะมาช่วยจะมาช่วยเนี่ย โอ้ ขอบคุณพี่ดอนครับ ที่พูดมาแล้วมันสะใจ คำว่าสะใจของผมคือ ในมุมมองของความจริงที่พี่ดอนรู้ครับ สะใจในความจริงครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงกลางของเขาอ่ะ ตรงกลางของเขาจะ จะอยู่ระหว่างครอบครัวครับ เมื่อคนไม่ถูกกันด่าทะเลาะกันอยู่เนี่ย อีกคนหนึ่งเคยอยู่ฝั่งเนี้ย แล้วบอกว่าอ่ะมาอยู่ตรงกลาง มาอยู่ตรงกลาง แต่ จู่ๆข้ามมาฝั่งนี้เลย บอกว่าจะช่วยจะช่วยจะช่วยโอ้โห โอ้ยลุงพลขอบคุณมากครับที่ช่วยลุงพลคือความคิดของเราเออขอบคุณมากที่จะช่วยลุงพลนะ ทุกคนก็เทใจให้หมดครับหมดหน้าตักบางคนหมดหน้าตักเลยเทใจครับ มีอะไรมีเงินมีทองมีอะไรเทใจหมดหน้าตักเลยครับ ของขวัญของอะไรของช่วยเหลือหมดหน้าตักครับรักมากครับ รักขนาดไหนครับ รักขนาดไหนจนรักจนเกลียดมาดามอ่ะ เกลียดมาดามเกลียด ท่านธนันเกลียด เกลียดไปนู่นเลยคือใครก็ได้ครับ ที่อยู่สายฟาด แล้ว สายฟาดเขามีธีมของเขา เขามี สตอรี่ของเขามาตลอดครับในการหาคนร้าย เขาอยู่เดิมอยู่แล้วอะ พอคนนี้ข้ามมาปุ๊บ คุณไปเกลียดฝั่งนี้ได้ยังไงอ่ะเขาต่อสู้มาตลอดแล้วคุณจะไปรักคนใหม่ไม่ว่าครับไปรักคนใหม่ทำไมคุณมาเกลียดฝั่งนี้นี่คือคำถาม คำถาม แต่ตอนนี้ เขาประกาศแล้วว่าเขาจะอยู่ตรงกลางอีกแล้ว แต่ได้ เอฟ ซี ลุงพลไปเกือบสองแสน เก่งมากทำให้ เอฟ ซี ลุงพลไม่กลับมาเลยครับ ทำให้ เอฟ ซี ลุงพลไม่กลับมา เพราะรักแล้วรักเลย รักคนใหม่ไปเลย คอนเทลุงพลลุงพลขึ้นไลฟ์คนเหลือ สองพัน พันเก้า อีกฝั่งขึ้นไลฟ์ สามพัน สี่พัน ห้าพัน แต่ตอนนี้มันก็ลงตัวแล้วนะว่าลงตัวแล้วนะครับว่า คนที่มา แอบ ซื้อใจ เอฟ ซี ลุงพลไปเนี่ย เขาไม่ได้อยู่ฝั่งลุงพลอีกแล้ว ลืมไปเลยว่าเขาจะช่วยลุงพลครับคุณลืมไปเลยว่าถูกหลอกไปหมดแล้วครับ นี่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยนะครับ คุณจินตนาการเอาเองใช่ไหมเนี่ยท่านทั้งหลายจินตนาการเอาเองนะครับผมไม่เลยเออ ผมยังไม่เคยเอ่ยชื่อใครเลย <laughs> นะครับ เหมือนพี่ดอนเออผมก็ไม่เอ่ยชื่อใครนะครับ <laughs> พี่ดอนอยากหัวเราะแบบพี่ดอนนะ นะครับ เนี่ยเห็นหรือยังว่า ถ้าวันนี้คุณมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ คุณจะด่าใครครับ ตรงกลางยังไงฮะทีเนี้ย ใครจะตำหนิอะไรก็แล้วแต่ผมมีหลัก ผมมีเหตุผลว่า สายฟาดทั้งหมดจะเป็น ชื่ออะไรก็แล้วแต่ เขาไม่เคยหลุด จาก จุดต่อสู้เดิมสัก กระเบียดนิ้วเดียวองศาเดียวเขาก็ไม่หลุดครับ สายฝั่งเนี้ย เขายังอยู่ที่เดิม เขาไม่เคยเปลี่ยน เขาจะหาคนร้ายเหมือนพี่ดอนบอกว่า ต้องหาคนความจริงความจริงคือต้องหาคนร้าย คำว่าความจริงคือหาคนร้ายนะครับ แต่ฝั่งนู้นหาคนร้ายว่าลุงพลเป็นคนร้ายไง แต่พวกเราเห็นว่าลุงพลไม่ใช่เราก็ต้องหาคนร้าย เราต้องพากันหาคนร้าย ด้วยทุกรูปแบบ เพราะฝั่งตรงข้ามลุงพลเนี่ย เขาหาคนร้ายคือลุงพล แต่เราเห็นแล้วว่าหลักฐานบางประการสื่อได้ว่า ไม่ใช่ลุงพล แล้วคุณจะมาเกลียด เขาเหล่านี้ทำแมวน้ำอะไรครับผมถามมันเป็นกงการอะไรของคุณคุณจะมาเกลียดเขาเนี่ยเป็นกงการอะไรของคุณ เขายืนจุดเดิมคุณน่ะเปลี่ยนแปลง เขายืนอยู่ที่เดิมคุณน่ะ เปลี่ยนแปลงเอง ถูกต้องไหมครับถ้าถูกต้องขอหัวใจรัวๆครับ ใครก็ได้ครับหน้าไหนก็ได้ ถ้าคุณไม่ชอบฝั่งนี้มันเป็นเรื่องของคุณ แต่ผมจะบอกว่าคนฝั่งนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่เคยซื้อใหม่อ่ะแปลงอ่ะ เขามี story ของเขามาตลอดเขาต่อสู้มาตลอด เขามีมุมมองเดิมตลอดเขามีวิธีการ เดียวตลอดครับคุณต่างหากครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แล้วจะให้ใครมาเกลียดฝั่งนี้ได้ยังไง คุณจะไปพาใครมาเกลียดฝั่งนี้ได้ยังไง ผมพูดชัดนะ นะครับ มันจะได้ชัดเจนหลังจากนี้ ใครก็ได้ครับจะแยกไปยังไงก็ได้ครับจะไปรักกันยังไงก็ได้ครับ นั่นเป็นเรื่องส่วนตัว อาจารย์ไม่ได้ชัด เห็นแบบนี้ครับ ผมมองว่าเขา มีสตอรี่ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เขาอยู่จุดเดิมครับ ดูปู่มุนีสิครับ สื่อมาเขย่าลุงพลอีกแล้วครับปู่มุนีนี่ว่าของขึ้นเลยครับ ใส่พวกสื่อไปเลยครับ นี่คือจุดเดิมของปู่มุนีก็ยังเหมือนเดิมอยู่อย่างนั้น ท่านธนันก็ยังเหมือนเดิม ผู้พัน แม้จะเพิ่งเหมือนจะมาแต่ว่าท่านก็อยู่ในจุดนั้นอยู่ก่อน มาดามไม่ต้องห่วงครับ ใครเห็นมาดามเปลี่ยนแปลงบ้างครับ ใครเห็นมาดามเปลี่ยนแปลงบ้างครับ แกสีอยู่อันเดียวเนี่ย ไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาดามอ่ะ อ้าว น้องนุ้ยไม่เคยเปลี่ยนแปลง เจ้าปู่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ผมไม่ใช่สายฟาด แต่ผมก็ขยับมาใกล้ๆสายฟาดอีกผมอาจจะเปลี่ยนแปลงผมเปลี่ยนแปลงหน่อย ขยับมาอยู่ใกล้ๆเขา ขอร่วมวงไพบูลย์ด้วยเพราะว่ามันมีการ เกิดความไม่แน่ใจเกิดขึ้นใน วงไพบูลย์ของ ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลไงครับ ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยผมไม่กลางนะผมไม่กลาง ผมขยับมาเลยขยับมาเลยผมขยับมาเลย ผมเปลี่ยนแปลงผมเปลี่ยนแปลงผมขยับมา มาอยู่กับฝั่งที่เขาฟาดมานาน นี่คือพวกผมครับใครไม่รักก็ไม่เป็นไร ใครจะมองอย่างใดผมก็ไม่ว่า มันเป็นสิทธิ์ของทุกคน มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนว่าใครอยู่เลเวลไหน ใครอยู่เลเวลไหนก็อยู่เลเวลของท่านได้ครับ ท่านก็อย่าเปลี่ยนแปลงแล้วกัน ถ้าไม่อยากฟาดท่านอยู่ยังไงท่านก็อยู่อย่างนั้นนะครับ มันเป็นหน้าที่ของท่านอย่างหนึ่งอย่างไรก็ว่าไป อย่าเป็นสายลับมาแล้วกันอย่าให้รู้ว่าใครเป็นสายลับนะ ผมจะทำให้คุณไม่เป็นสายลับ เพราะ ผมจะเอาคุณมาอยู่ตรงกลาง บนสายแสงไฟ เฟดไปหาคุณเนี่ย คุณก็ไม่เป็นสายลับตั้งแต่วินาทีนั้น มันบาปนะครับ คำว่าสายลับคือคนที่ไม่มี ไม่มีศีลธรรมอ่ะ คุณมาอยู่กับเขาแต่คุณไม่ได้รักไม่ได้ศรัทธาเขาแต่คุณมาทำว่ามาอยู่กับเขาเนี่ย มันเป็นคนน่าขยะแขยง ถ้าเป็นสงครามครับ ถ้าเขาจับคุณได้เนี่ยคุณตายอย่างเดียว สายลับ คุณไม่มีหัวใจคุณมันไร้จรรยาบรรณ คุณมาใช้ความ หลอกล่อหลอกลวงให้คนเขาเชื่อใจไว้ใจมันบาปครับ มันบาป คนไม่แน่นอน สายลับอย่างอื่นได้ครับแต่สายลับกรณีนี้ คุณไม่ควรจะทำ เพราะลุงพลไม่ใช่คนผิด แสดงว่าคุณคือคนผิด ถูกต้องไหมครับ ถ้าลุงพลเป็นคนดีคุณเป็นสายลับ ของใครมาครับ คนไม่ดีไง ใช่ไม่ใช่ ขอให้เป็นการเล่าอ้างแล้วกัน ถ้าคุณคิดว่ามัน ถ้าคุณคิดว่าคุณบาปคุณไม่ชาตินี้คุณไม่เคยจริงใจกับใครอ่ะคือสายลับครับ มาเป็นสายหลับดีกว่า เมาแล้วหลับไปเลย หลับง่าย คนหลับง่ายคือคนมีบุญ แต่สายลับเนี่ยสายบาป นะครับ อืมได้ชั่วโมงนะ เกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับ นะครับ ชัดเจนเนาะ ก็จะได้ยืนยันนะครับว่า ความเป็นกลางมันเป็นยังไงคำว่าเป็นกลาง คุณไม่มีสิทธิ์จะไป รักฝั่งนี้คุณไม่มีสิทธิ์จะไปรักฝั่งนี้ ถ้าคุณชอบฝั่งนี้คุณก็ชอบฝั่งนี้ ดังนั้นมันจึงเป็นสิทธิ์ของคุณ คุณจะอยู่เฉยๆระหว่างตรงกลางไม่ได้คุณไม่มีผลงาน คุณต้องทำให้สองฝั่งนี้มารักกัน มันเป็นผลงานของคุณ จะให้ถูกจับได้ว่า คุณคือสายลับ เพราะอะไรครับ มีคนเห็นว่าคุณเกลียดฝั่งนี้ แต่คุณอยู่อยู่ข้างฝั่งนี้ ถ้าอย่างเงี้ยคุณก็คือสายลับนั่นแหละครับ ใช่ไม่ใช่ อ่ะร้องเพลง ร้องเพลงตอนเที่ยงคืน สายลับฟังนะครับสายลับ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ อันนี้พี่ดอนนะ <laughs> อืมกินน้ำก่อน ลุงพลไม่ผิดนะฮะ คุณตามฟังพี่ดอนดีๆครับ ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ไปทำคอนเทนต์ว่า พี่ดอนพูดจริง นะครับ ซึ่งคนคนนั้น เห็นว่า เขา หลังๆมาเขา ไม่ได้อยู่ฝั่งเรา แต่ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ ยอดดวงฤทัยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวัน เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมิวายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวัง ดี คิดถึง ทุกลมหาย ใจ เคยออบกด เคยโอบกอดเธอเอาไว้ ยอดดวงฤทัยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวันที่เธอกลับมา แม้นเธอไม่กลับมาแล้ว ก็แปลคำว่า ฉันเฝ้ารอคอยก็คือตอนนี้ถูกใส่ร้ายอยู่เนี่ย ฉันเฝ้ารอคอยเพราะว่าเขาถูกใส่ร้าย รอวันที่เธอกลับมาคือ รอความจริงปรากฏ ความจริงปรากฏนะครับ แต่ยังไงตอนนี้ก็ต้องถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิดอยู่นะครับ เขาบอกว่า เขาแย่มาก อะไรหนักหนาเนี่ย ทั้งที่เขารัก และเมตตา หญิงตัวน้อยคนนี้ ความจริงอยู่ในใจเขารู้ดี แต่คำว่ารู้ดีของเขาเนี่ยไม่สามารถไปบอกให้ใครเชื่อได้ ใครก็ไม่เชื่อ แต่เขารู้ดี แต่ยังไงก็ยังรักและคอยหวังดีอยู่นะ จะหาผู้ร้ายให้น้อง จะหาผู้ร้ายให้น้อง คืนความยุติธรรมให้กับน้องเขา นะครับ ยังคิดถึงทุกลมหายใจ นะครับ นี่แหละครับ เนื้อหาคร่าวๆนะครับ เราจะให้คนไม่ผิด ต้องถูกกระทำย่ำยีได้ยังไงครับ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับได้เวลา นะครับ จะเที่ยงคืนพอดีเนาะ เป็นวันแรกที่ได้อยู่ถึงขนาดนี้นะครับขอบคุณครับขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ วันนี้หวยออกเงียบเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บนะครับไม่เป็นไรครับ อืมอย่าเพิ่งหวังอะไรนั้นมากครับ ถูกไวก็หมดไวครับเชื่อผมครับ ไปถูกตอน เมื่อไหร่ก็ได้ นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ลุงพลทุกท่านนะครับมีแต่ความเจริญเจริญนะครับในหน้าที่การงาน ขอให้ แอดมินทั้งหมด มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้ member ทั้งหลายครับ มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนทุกคนนะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ คิดถึง ทุกลมหายใจ สวัสดีครับ